มีคน เมื่อวานเจอคอมเมนต์ว่า "สวัสดีครับมาดาม รู้หรือเปล่าว่าตอนนี้ประเทศไทยประสบปัญหาแผ่นดินไหว" อะไรแบบเนี้ย ทุกคน ข่าวสารอะไรที่เมืองไทย วันรู้ทุกเรื่องค่ะ เอาเรื่องอะไรล่ะ รู้ทุกเรื่อง ทุกคนไม่ต้องห่วง คือเราเป็นคนสมัยใหม่อะ โลกเราไม่ได้ปิดกั้นกันที่พรมแดน หรือการแบ่งเขตประเทศนะคะ ในสมัยทุกวันเนี้ยเราเรียกว่า ส โลกมันเปิด โลกมันเปิดกว้าง มีมือถือเครื่องเดียวเรารู้ทุกเรื่องในโลกใบนี้นะคะ อยู่ที่ว่าเราใฝ่รู้หรือเปล่า อย่าเป็น อย่าหัดเป็นเจ้าหนูจำไม คือถามอย่างเดียวอะทุกคน อันนี้ขออนุญาตนะ ขอให้ความรู้นิดหนึ่งค่ะ อย่าถามอย่างเดียว มีมือถือ ใครที่เห็นคลิปนี้นะ ก็คือคุณมีมือถือทุกคนน่ะ คุณใช้มันให้เป็นประโยชน์ค่ะ ทุกอย่างอยู่ในกูเกิลหมดเลยนะคะ คุณอยากรู้ว่าสวีเดน ว เวลาเท่าไร ให้คุณเข้าไปที่กูเกิลแล้วพิมพ์คำว่า เวลาสวีเดน แค่นี้พอ แล้วมันจะขึ้นมาอัตโนมัติเลยค่ะว่าตอนนี้เวลาเท่าไร อยากรู้ว่าอัตราการแลกเปลี่ยนเงินนอร์เวย์ บางคนนะจะมาเที่ยวนอร์เวย์ทุกคน นั่งหาข้อมูล เอ่อ นั่งหาช่องยูทูบ นั่งหาเฟซบุ๊กว่า ช ว่าฉันจะถามใครดี ไม่ต้อง เราไม่ต้องอยากรู้จากใคร มีกูเกิลเครื่องเดียวอยู่ในมือถือ มีกูเกิลแอปเดียวตอบเราได้ทุกอย่างค่ะ เราก็พิมพ์เลยค่ะว่า อัตราแลกเปลี่ยนเงินนอร์เวย์ แล้วก็จบค่ะ มันจะขึ้นมาให้อัตโนมัติเลยว่าเงินนอร์เวย์เป็นกี่บาท เงินไทยเป็นกี่บาท แล้วทุกวันนี้นะ ใครที่ใช้ iPhone iPad เข้าไปในเครื่องคิดเลขนะคะ แค่คุณพิมพ์ตัวเลขเป็นเงินน่ะค่ะ แล้วด้านล่าง ตรงด้านล่างปุ่ม เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยววันทำให้ดูเลย เผื่อ เผื่อ เผื่อไม่มีคนรู้ มันคำนวณเงินอัตราแลกเปลี่ยนอัปเดต ทุกนาทีนะคะ สำหรับ iPhone รุ่นใหม่ ๆ iPad รุ่นใหม่ ๆ นะ รุ่นเก่า ๆ มันจะทำไม่ได้นะคะทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง เราไม่ต้องถามใครเลย เรามีมือถือเครื่องเดียว เราเป็นคนฉลาดรอบรู้ทั่วโลกได้นะคะทุกคน เราต้องทำตัวให้ฉลาด โดยเฉพาะคุณลุงคุณป้าอยู่ในวัยคุณแม่ วัย วัยคุณแม่ วัย วัยคุณลุง วัยคุณป้าแล้ว บางทีเรารอถามลูกอะ โอ๊ย เราไม่รู้ โอ้โฮ ลูกเนี่ยซื้อมือถืออย่างดีเลยมาให้แม่ แต่เวลาแม่อยากได้คำตอบอะไรโทรไปถามลูกตลอด ก็มันสมัยใหม่น่ะ ฉันเกิด ก่อนแล้วฉันไม่รู้ทันโลก อะไรแบบเนี้ย อย่าใช้คำนี้เป็น เป็นอะไรที่ขีดกรอบชีวิตตัวเราเองนะ เรารู้ทุกเรื่องค่ะทุกคน เราสามารถรู้ได้ทุกเรื่องเลย แต่ว่าวันชอบอันนี้ เป็นการอัปเดตโปรแกรม iOS ของ iPhone และ iPad วันไม่ได้รู้ ล วันไม่ได้รู้เองด้วยนะ คือมันอัปเดตตลอดเวลาน่ะ หลานมันบอกค่ะ ไอ้หลานตัวเล็ก ๆ ของวันที่บ้าน ป้ารู้ไหมว่า iPad ทำแบบนี้ได้ ทำแบบนี้ได้ <chuckles> ป้าไม่มีเวลา ป้าเนี่ย ก็คือใช้แค่ใช้ทำงาน เนี่ยนะคะทุกคน ใน iPad อะ ตัวเลขมันจะกลับกัน ใน iPhone และ iPad มันจะเป็นแบบเนี้ย อัตราการแลกเปลี่ยนเงินทุกวันนะคะ ให้เรากดเลือกจากตรงเนี้ย มันจะมีวิธีการเลือกค่ะว่าเราเลือกอะไรนะคะ เราอยากเลือกอะไร เราอยากเลือกกดเครื่องคิดเลขธรรมดา หรือว่าเราอยากเลือกอะไร เดี๋ยววันอ่านดูอีกทีหนึ่งว่ามันมีอะไรบ้าง มันมีสูตรทางวิทยาศาสตร์ การแปลค่า สูตรวิทยาศาสตร์ สูตรคณิตศาสตร์ สูตรพื้นฐาน อะไรแบบเนี้ยน่ะค่ะทุกคน แล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยนะคะ ตัวเลขกลับกันนิดหนึ่งนะ เมื่อวานวันทำอะไร เอ่อ หนึ่ง ร ห้าพัน โครเนอร์ ใช่ไหม ห้าพัน โครเนอร์ แลกเป็นเงินไทยได้ หนึ่งหมื่นเจ็ด เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ โดยประมาณ ไทยบาท แบบเนี้ยนะคะ มันขึ้นมาเองเลยทุกคน อัตโนมัติ ใช้มือถือให้เป็นประโยชน์ อย่ามัวแต่เอาไปส่องเรื่องนู้น เรื่องนี้ เรื่องนั้น แล้วก็ใช้นิสัยป้า ๆ นะคะ เดี๋ยววันจะเล่าให้ฟัง แล้วก็ใช้นิสัยป้า ๆ แบบ เอ่อ มนุษย์ป้า นะคะ คือ ว เอ่อ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยวันจะเก็บเห็ดนะคะ ก็จะมีกูรูค่ะ กูรูที่อยู่ในประเทศไทย แล้วก็ชอบนั่งดูคลิปเก็บเห็ดของผู้หญิงไทยทั่ว เอบ เอ่อ ของคนไทยทั่วโลก คนไทยเก็บเห็ดประเทศนู้น คนไทยเก็บเห็ดประเทศนี้ คนไทยเก็บเห็ดประเทศนั้น แล้วบังเอิญว่าเราเนี่ยไปชอบใครสักคนหนึ่ง แล้วก็มาดูมาดามบ้านนาสวีเดน แล้วก็บอกว่า "ทำไมไม่เก็บเหมือนคนนั้นล่ะคะ" เนี่ย นิสัยป้า ๆ แบบเนี้ย อย่าให้เจอ